สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาพาทัวร์ map ในส่วนที่2ที่เราสร้างเสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นในส่วนที่2เนาะ นี่ก็จะยาวไปเลย จะยาวไปเลยนะคะ นี่ แล้วคลิปนี้ก็จะมีแจก map ด้วยอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ description นี่ก็จะเป็นบ้านที่เราสร้างไปก็เพื่อแบบให้มันดูเป็นเมืองอะแต่ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่อะไรขนาดนั้นอะ นี่ก็เป็นสวนสาธารณะ นี่ก็เป็นบ้านคน บ้านคนอยู่ใกล้สวนสัตว์ นี่ก็คือสวนสัตว์ นะ นี่ก็คือร้านขายปลา หมู่บ้านเล็กๆน้อยๆแล้วก็บ้านโมเดิร์น ร้านขายแมว บ้าน NPC ทั่วไป แล้วก็เข้าอุโมงค์ไปกรุงเทพนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีส่วนตรงนู้น มีปั๊ม มีร้านขายหมา แล้วก็มีบ้านคนอีกก็แหละ นี่ร้านขายหมา ทุกคนบอกก็อยากให้เราแจก เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาแจกกัน แต่ map นี้เราแจกให้ทุกคนเลยเนาะ ถ้าใครอยากได้ก็เอาใต้ description ไป แต่ map เนี้ยเดี๋ยวเรา ก็จะไม่ได้เอาไปทิ้ง เราไม่ได้เอาไปไหนเลย เราก็จะย้าย map เนี้ยไปรวมกับอีก map หนึ่ง ซึ่งเราจะทำสองโปรเจกต์นี้รวมกัน กลายเป็นหมู่บ้านที่แบบใหญ่กว่าเดิม นะ เราจะเอาพวกเนี้ย พวกที่เราสร้างไว้ทั้งหมดนี่แหละไปรวมกับ map อื่น แต่เดี๋ยวเราจะไม่สอนคลิปนี้ เราจะไปสอนคลิปหน้า โอเคไหม โอเคเนาะ ไปกันเลย ไปดูวิธีลงกันเลย ทุย ไม่สอนหรอก ไปหาดูกันเอง เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ดู บ๊ายบาย ไปแล้วนะทุกคน คลิปนี้ก็มาแจก map สั้นๆ เราไม่ได้สอนลงนะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไปเข้าไปดูกันเองทั้งวิธีลง map แล้วก็ ทั้งวิธีลง map แล้วก็วิธีอะไรอย่างนั้นแหละ วิธีกระบวนการต่างๆ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูเนาะ และสำหรับใครที่ถามว่า NPC พี่หายไปไหน NPC ของพี่ล่ะ คือ NPC ของพี่ พี่ถอด mod ออก เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่งั้นมันจะแจกไม่ได้เนาะ ทุกคนก็ต้องไปหาใส่เอาเอง ไปหาตามที่แบบ พวกที่เขารีวิว mod อะเช่น mod เฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ย ก็ไปหาเอาว่า mod เฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวมันก็เจอ เนาะ แต่ส่วนบ้านพวกนี้พี่ยังไม่ตกแต่ง แล้วบ้านที่สร้างอยู่ตรงเมืองอะเราก็ยังไม่ได้ตกแต่งเช่นเดียวกัน โอเค แค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะ ไปละ